แกงกับข้าวกับปลาล้ำๆครับมานั่งซุ้มนั่งกินด้วยกันครับ แกงแคครับพี่น้องแกงแค สูตรเดียวกันครับดัดแปลงประยุกต์กับวัตถุดิบชนิดอื่นได้ครับเปลี่ยนเป็นปลาก็ได้เปลี่ยนเป็นจิ้นก็ได้ อืมเนาะ เรื่องแกงแคหนัง อ่า จะเอาป่ะ มาครับมาครับมาเข้าด้วยกันครับ นี่เอ็นงัวเอ็นควายมาเป็นนึ่งครับพี่น้องครับนี่ครับ ก็ต้องพิคา